ท่านผู้ชมครับเราเห็นคลิปนี้เขากำลังแชร์กันอยู่ก็เลยไปพิสูจน์หน่อยนะฮะ
อืม
เป็นสำนักสักยันต์แห่งหนึ่งที่จังหวัดลำพูนสำนักสักยันต์ท่านพ่อแก่ จะเห็นว่าอาจารย์ของสำนักเนี่ยเขาชื่ออาจารย์นาย
ค่ะ
เขาก็เอามีดเนี่ยวางบนขาของลูกศิษย์เอาสากเนี่ยตอกโป๊กโป๊กโป๊ก
ค่ะ
ไม่เข้านะฮะเอาไปดูนะฮะ
อา
คงหลังสารพัดคงคง คงคงสารพัดคงคงคงเรื่องคงหลังสารพัดคงคงคงบังสวาหะนะโมพุทธายะมะอาอุยันตังสันตังวิคุงเล คงหลังสารพัดคงคง
อ่าอย่าไปลอกเลียนแบบนะฮะ
คงคงสารพัดคงคงคงเรื่องคงหลังสารพัดคงคงคงบัง
ใช่ค่ะ
นี่
สวาหะนะโมพุทธายะมะอาอุยันตังสันตังวิคุงเล
บางคนก็บอกถ้าหลักวิทยาศาสตร์ หนังมันตึงเข่ามันตึงอาจจะไม่เข้าหรือเปล่า หรืออาจจะมีวิชาอาคมของเขาก็ไม่รู้ นี่ที่ลำพูนนะครับทุกผู้ชมครับโอ้โหเสียงดังเลยนี่เห็นไหม สำนักสักยันต์ท่านพ่อแก่นะครับอยู่ที่ตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
คง คงคงสารพัดคงคงคง
อาจารย์ในคลิปนี้ชื่ออาจารย์นายนะฮะอาจารย์นายเนี่ยเราไปหามานี่ครับ ผู้สื่อข่าวของเราที่ลำพูนเนี่ยบุกไปพิสูจน์หน่อย ตกลงเนี่ยมันจริงไม่จริงอย่างไร อาจารย์นายบอกว่าสนใจเรื่องการสักยันต์มาตั้งแต่เด็กนะ แล้วได้ไปเรียนการสักยันต์จากครูบาอาจารย์มาหลายท่าน เขาอ้างว่าเขาเป็นสายตรงจากพ่อแก่และครูบาอาจารย์ที่สืบทอดวิชาต่อกันมา การสักยันต์ของสำนักอาจารย์นายอาจารย์นายบอกว่าไม่ได้สักแบบสวยงามแต่เป็นการสักอักขระตามที่ครูบาอาจารย์สอนมา
สวาหะนะโมพุทธายะมะอาอุยันตังสันตังวิคุงเล
แล้วที่เห็นในคลิปตรงนี้เนี่ย ว่าโอ้โหมีดนี่แบบไม่ระคายผิวเลย นี่คือวิชาที่เรียนมาจากอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งสืบทอดมานานหลายปีแล้วนะ
คงคง
มีดที่ใช้
คงคงสารพัด
ยืนยันว่าเป็นมีดจริง
คงเรื่องคงหลังสารพัดคงคง
อืม
สากที่ใช้เป็นสากไม้
ทายะมะอาอุยันตังสันตังวิคุงเล
เอาไปเคาะจริงนะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษมากกว่านี้เขาบอกเขาเขาทำแบบนี้จริงๆไม่ได้ไปหลอกลวงใคร
สิทธิโกคงสารพัดคงคงบังสวะอุจันตังสันตังมิกุนทะเล ถ้าเราเมื่อเรามีการ เขาเรียกว่ามีการลงมีดลงดาบ เพื่อไม่ให้ช้ำในเราก็จะมีการปัดเขาเรียกว่าปัดพิษมีด มีดตัวนี้พี่นักข่าวก็จับดูครับมีดมันก็คมประมาณพอตัดคอคนได้นะ
แต่ก็อาจารย์นายเขาก็บอกว่าลูกศิษย์ที่จะสักก็ต้องมีความเชื่อด้วยนะ
ค่ะ
เป็นพ่อแก่
นี่เป็นการลงอักขระสักยันต์แบบนี้ถ้าไม่เชื่ออาจารย์นายบอกก็ไม่ต้องมาอ่ายังบอกกับนักข่าวเราบอกอ่าอย่างถ้าเกิดนักข่าวไม่เชื่อเนี่ย
ค่ะ
แล้วลองให้อาจารย์ฟันเนี่ยเอาสากตอกเนี่ย
สิทธิยันตังสันตังวิทึงคะเลนะโมพุทธายะนะโมทะมะอะ
ยังไงก็เข้า เข้าโรงพยาบาลด้วย
เล
อย่าให้นักข่าวเราลองเลยค่ะ <chuckles>
คงคงคงมหา
เพราะฉะนั้นคือต้องเชื่อก่อนประมาณอย่างนั้น
ตังสันตัง
อ่า
นะโมพุทธายะนะ
มีลูกศิษย์ที่มาสักยันต์นะเขาบอกเขาก็เชื่อของเขานั่นแหละ เชื่อว่าสักยันต์กับอาจารย์นายแล้วจะแคล้วคลาดคงกระพัน
ทั้งนั้นกูจะ
มีเรื่องของเมตตามหานิยมด้วย
คงทั้งหลับกูจะคงทั้งตื่น สารพัด
แล้วหลังจากสักไปแล้ว มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตมั้ง
ชีวิตก็ดีขึ้นครับ
ด้านไหน
ด้านเมตตาค้าขายอย่างเงี้ยครับครับ
อืม
ก็ดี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 ขึ้นเรื่อยๆ
ก็เลยมาสักเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อ่าขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ
ใช่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆค่ะ อย่า อย่าไปทำตามนะคะ
แล้วอาจารย์นายคนนี้เขาก็บอกแล้วว่าถ้าไม่เชื่อก็อย่ามา
อืม
เพราะถ้าไม่เชื่อเนี่ยเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
แต่ว่าคนที่เขาพิสูจน์เขาบอกถ้านั่งอย่างเงี้ยผิวหนังมันตึงก็มี
มันเคยมีข่าวคล้ายๆแบบนี้พี่อุ๋ยจำได้ไหม
ใช่ไหมใช่ใช่
เราเคยเล่าข่าวลักษณะแบบนี้กันไป แล้วคนก็พยายามจะพิสูจน์เอ่ยอะไรเอ่ย
อืม เนี่ยอันนี้อันเข้าถ้าเก้าอี้ไม้มันก็เข้าจึ๊กใช่ไหมแต่หนังมันตึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ก็ไม่รู้ก็อย่าลองเลยแล้วกัน
แต่ผมก็ไม่กล้าลองนะ
<chuckles> อย่าเลย
<chuckles>